ไปก็ให้รถทุกรถจับกล้องด้วย สาธุ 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 สัคเค ข้าพเจ้าขอเชิญสิ่งเทพยดา ซึ่งสิงสถิตอยู่ในฉกามาพจรสวรรค์ กาเม อยู่ในกามภพ จะรูเป อยู่ในรูปภพ คือโส ผสมมหาพรหม กิริสิขะระเฏ ทางเทพยดา ซึ่งสิงสถิตอยู่ในภูผาห้วยเหวและคูหายอดคีรี จันตลิกเข วิมาเน คืออยู่ในอากาศวิมานมาศมณเฑียรทอง ทีเป รัฏเฐ จะ คาเม คือสิ่งสถิตอยู่ในเกาะแก้วเมืองหลวงและพระนครใหญ่น้อย ตรุวณคหเน เคหะวัตถุมหิ เขตเต คือสิ่งสถิตอยู่ในเคหสถานบ้านน้อยและเมืองใหญ่ทั่วทุกชนบท ภุมมา ชายันตุ เทวา ชะละถะละวิสะเม ยักขะคันธัพพะนาคา ติฏฐันตา สันติเก ยัง มุนิวะระวะจะนัง สาธะโว เม สุณันตุ ธัมมัสสะวะนะกาโล อะยัมภะทันตา ธัมมัสสะวะนะกาโล อะยัมภะทันตา ธัมมัสสะวะนะกาโล อะยัมภะทันตา สาธุ អញ្ជើញទេវបុត្រទេវតា ព្រះឥន្ទ ព្រះព្រហ្ម ជំនុំទេវតា អញ្ជើញមកปกปักรักษากូនចៅ ที่នឹងបានលើកซุ้มប្រទូបនត្រេះ បានមកសុំស្ថានទីម្ចាស់ផែនដី នាងកងហ៊ីមធរណីបនត្រេះ នឹងអោយខែខាត់បាត់ថយចេញពីបនត្រេះ ខ្លាចគេវៃប៉ាន់ច័ន្ទទៅថាគេវៃថាប់ អោយខែខាត់បាត់ថយ សាធុ សាធុ ក៏ប្រស័ក្ខីพยานផង តែថាកូនចៅបានសុំ សុំហើយមានទាំងក្បាលជ្រូកនំនេះចេកសំ គ្រប់ทุกสิ่งทุกอย่าง មានតាំងហើយនំស្ករនេះក៏មានសេចស្រេចអស់ហើយ ទេវបុត្រទេវតាក៏មកเป็นสักขีพยานអោយផង ម្ចាស់ផែនដីបនត្រេះ អោយនំអោយខែខាត់បាត់ថយ សុំហើយឡូវនេះនោះ សាធុ សាធុ នមោតស្សៈ ភគវតោ អរហតោ សម្មាសម្ពុទ្ធស្សៈ នមោតស្សៈ ភគវតោ អរហតោ សម្មាសម្ពុទ្ធស្សៈ នមោតស្សៈ ភគវតោ ละลาย สังเสโม นะโม โม สังเส ส ธุ อ้าว ก็กราบ
โอ้ ดอยเกิด ก็โอ้ ดอยเกิด
คือลบไป
ចាត់ច្រើនផុត
มีเจ้าให้ก็ไปขึ้นเจ้านาเด้อ
<laughs>
ได้ จะมาได้